สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เรื่องการปราศัยของพรรคเพื่อไทยโดยเศรษฐาทวีสิน เกี่ยวกับเรื่องการรับเงินซื้อเสียงเนี่ยนะครับ มีความคืบหน้าครับ แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้นะครับบอกว่าสนธิยาร้องกกต.สอบเพื่อไทย เศรษฐาให้ประชาชนรับเงินซื้อเสียง จ่อให้ปากคำปมยุบพรรค ที่มาที่ไปเรื่องนี้เนี่ยนะครับนายสนธิยาสวัสดี ซึ่งเคยเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร สนธิยาได้เข้ายื่นคำร้องกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.นะครับเพื่อขอให้มีการตรวจสอบการจัดปราศัยของพรรคเพื่อไทย ที่จังหวัดพิจิตรเมื่อวันที่ 11 มีนาคม รวมไปถึงคำปราศัยของนายเศรษฐาทวีสินประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยว่าจะเข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่ สนธิยาอธิบายความอย่างนี้ครับ บอกว่าในการปราศัยที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยนะครับ มีประชาชนนับหมื่นคนไปร่วมฟังคำปราศัยปรากฏว่าทุกคนเนี่ยสวมเสื้อสีแดงแล้วก็สกรีนข้อความเดียวกันหมดเลย ซึ่งแตกต่างจากเวทีปราศัยของพรรคการเมืองอื่นนะครับที่จะพบว่าประชาชนที่ไปฟังปราศัยเนี่ย ต่างคนต่างก็สวมเสื้อหลากสีกันมาก็เลยมีคำถามครับว่าคนต่างจังหวัดที่ทำนาทำไร่เนี่ยจะมีกำลังทรัพย์นำเสื้อไปสกรีนเพื่อใส่เข้าร่วมฟังการปราศัยเหมือนกันทั้งหมดเป็นไปได้เลยครับ ซึ่งเป็นการให้เพื่อจูงใจหรือเปล่าจึงต้องการให้กกต.เนี่ยตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ นักข่าวก็ถามว่าจะมีการร้องพรรครวมไทยสร้างชาติเรื่องแจกเสื้อแจกของในการปราศัยหรือไม่ สนธิยาบอกว่าผมร้องพรรคเพื่อไทยตั้งข้อสังเกตมาตั้งแต่ก่อนมีการเปิดตัวพรรครวมไทยสร้างชาติ การปราศัยของพรรคเพื่อไทยเนี่ยประชาชนที่มาฟัง ต่างก็สวมเสื้อสีแดงไม่มีสีอื่นเลยนะครับ แล้วก็ตรวจสอบการสกรีนก็พบว่าเป็นข้อความเดียวกันจึงต้องการให้กกต.กลางเนี่ยสั่งไปยังกกต.จังหวัดเพื่อดำเนินการตรวจสอบ ผมไม่เชื่อหรอกครับว่าคนเป็นหมื่นคนอยู่บ้านนอกจะเอาเสื้อหนึ่งตัวเนี่ยไปสกรีนแล้วก็ใส่มานอกจากว่าจะได้รับแจก ซึ่งถ้าเกิดขึ้นกับพรรคอื่นผมก็จะยื่นตรวจสอบเช่นเดียวกันเพราะว่าที่ทำไม่ได้มีความแค้นเคืองอะไรเป็นพิเศษกับพรรคเพื่อไทยนะครับ ส่วนการปราศัยในวันดังกล่าวเนี่ย นายเศรษฐา ได้ปราศัยตอนหนึ่ง บอกว่าถ้ามีการแจกเงินก็ได้ให้รับไป จะกาเบอร์นั้นหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่ ซึ่งพรรคเพื่อไทยจะใช้นโยบายนี้เป็นหลัก นี่คือคำพูดของนายเศรษฐา สนธิยาบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า คำกล่าวแบบนี้เนี่ยนะครับ เหมือนกับเป็นการส่งเสริมให้เกิดการเลือกตั้งที่ไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมหรือไม่ เพราะฉะนั้นจะต้องนำเอาสองประเด็นนี้เนี่ยไปร้องให้กกต.ตรวจสอบนะครับเพราะว่าไม่ต้องการให้เกิดความไม่สุจริตเที่ยงธรรมในการเลือกตั้ง การยื่นคำร้องในครั้งนี้เนี่ย นายสนธิยาได้นำเอาความเห็นของนักกฎหมายมหาชนที่เห็นว่านายณัฐวุฒิใสยเกื้อ ผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยซึ่งเป็นคนที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไม่สามารถที่จะดำรงตำแหน่งผู้ช่วยหาเสียงได้เนี่ย เอาไปมอบให้เป็นหลักฐานเพิ่มเติมกับกกต.ด้วยนะครับ สนธิยาบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าเมื่อวันที่7มีนาคมเนี่ยนะครับผมได้มายื่นเรื่องร้องต่อกกต.ขอให้ดำเนินการตรวจสอบพรรคเพื่อไทย ว่ากระทำการเข้าข่ายขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา 258 ที่กำหนดให้พรรคการเมืองต้องคัดเลือกคนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาดำรงตำแหน่งทางการเมือง แต่นายณัฐวุฒิเนี่ยเป็นคนที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะครับพรรคจึงไม่ควรที่จะนำมาเกี่ยวข้องหรือว่ามาทำงานกับพรรคแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามครับกรณีนี้หากกกต.เห็นว่านายณัฐวุฒิไม่สามารถที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับพรรคการเมืองได้เนี่ยนะครับ สิ่งที่นายณัฐวุฒิไปช่วยพรรคเพื่อไทยหาเสียงก็จะทำให้พรรคเพื่อไทยเข้าข่ายต้องถูกยุบพรรคด้วยเช่นกันนะครับเพราะเหตุว่าให้บุคคลซึ่งไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคมาชี้นำมาครอบงำตามมาตรา 28 มาตรา 29 ของพรบ.ว่าด้วยพรรคการเมือง นักข่าวถามสนธิยาครับว่านายณัฐวุฒิยืนยันว่าเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ สนธิยาก็อธิบายความอย่างนี้ครับบอกว่าส่วนตัวเนี่ยผมยังเห็นว่าเมื่อนายณัฐวุฒิถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง ไม่สามารถที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้งได้นะครับจะลงประชามติก็ไม่ได้ครับซึ่งกกต.เนี่ยควรจะทำเรื่องนี้ให้ชัดเจนนะครับ หากไม่สามารถที่จะวินิจฉัยได้เนี่ยนะครับก็ควรจะส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้วินิจฉัยนะครับ จะได้มีกรอบในการปฏิบัติว่าสิ่งไหนอะไรอย่างไรคนที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองจะทำได้หรือไม่ได้อย่างไร นอกจากนี้ครับสนธิยายังบอกด้วยนะครับว่าได้รับหนังสือจากกรรมการไต่สวนของกกต.ให้มาให้ถ้อยคำกรณีที่ได้ยื่นร้องขอให้กกต.เนี่ยพิจารณาสั่งยุบพรรคเพื่อไทย จากเหตุที่แพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเดินทางไปพบนายทักษิณชินวัตรที่ฮ่องกงว่าจะเข้าข่ายให้บุคคลอื่นที่ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเนี่ยชี้นำและครอบงำพรรคหรือไม่